อ่ะแล้วเจมมาล่ะ ชื่อเหมือนกันเลย
ใช่เจมมาก็ชื่อเหมือนกัน
คนอาจจะสับสนเล็กน้อยนะ เล่นเป็นแบบว่าห้าคุณชายเหมือนกัน สุภาพบุรุษจุฑาเทพ
ก็เข้ามาวันแรกในกองครับ
ค่ะ
เขาเรียกเจมส์ผู้พันสองคนเลย
สองคนเลยอ่ะมีวิธีมี
ก็มีการสับสน
nickname ไหมถ้าเกิดว่าเรียกต้องเรียกเจมมา
นะ
หรือว่าเจมส์ จิรายุหรือว่ายังไงคะ
ก็ส่วนมากก็เขาเป็นคนที่เหมือนกับลูกครึ่งแบบฮ่องกงเนาะเขาก็เลยแบบเขาก็เลยไอ้ตีไอ้ตีก็มีอีกครับก็มีเรียกก็มีเรียกก็มีอย่างผมก็เรียกแบบ
ค่ะ อืม
ไอ้คุณหมอหมอหมอไอ้หมออะไรอย่างเงี้ยครับก็มี
อืม อ่ะเป็นยังไงบ้างอะเจมมา
ก็เป็นคนที่ น่ารักครับด้วยความที่เขา อายุเท่ากับผมเลย
อ๋อเท่ากัน 19
คือ 19 19เท่ากันก็เลยคุยกันง่ายหน่อยครับก็มีเรื่องอะไรก็พูดกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอะไรกองเรื่องนี้เจมส์สนิทกับใครมากที่สุดคะ
ผมสนิทกับพี่เกตครับใช่เพราะว่าไปถ่ายละครด้วยกันบ่อย
อ๋อ อืม
คือตอนในตอนหนึ่งตอนสองตอนหนึ่งตอนสองกับตอนสามเนี่ยคือสามคนสนิทกันก็คือมีพี่ชายใหญ่ชายรุดกับ
ค่ะ ชัยพัฒน์
ชายพัฒน์คือจะอยู่ด้วยกันตลอดที่เห็นภาพไหมครับ
ค่ะ สองคนนั้นเขาจะแสบซ่าเขาจะเจ้าชู้ของเขาไป
ใช่ใช่คือเขาเป็นสองคนที่เหมือนกับเป็นเพลย์บอยสมัยก่อนแบบเขาก็อยู่กับเขาสองคนเป็น
ใช่ เป็นหนุ่มหล่อในพระนครที่สาวๆก็จับตามองแล้วก็แบบ
ใช่ครับ เป็นเด็กๆเป็นเด็กๆในนั้นก็เลย
อืม
ผมก็เลยสนิทกับเพราะว่าเราไปด้วยกันบ่อยครับ
ก็เลยจะสนิทกับ
ใช่ พี่เกตครับ
พี่เกรซแล้วก็จะสามคุณชายซะมากกว่า
ใช่ครับใช่
เรื่องนี้ต้องไปถ่ายแบบ location ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะถ่ายที่หนองแขมชอบ location ที่ไหนมากที่สุดเจมส์
อ่า ของผมถ้าในเรื่องของผมนะครับ
อืม
ผมชอบตอนที่ถ้าพูดถึงฉากผมว่าผมชอบฉากประกวดนางงามครับ
อืมค่ะยังไงคะ
คือใน location แล้วก็ในฉากเนี่ยคือเขาเซตเวทีประกวดนางงามมาแบบใหม่ทั้งหมด
ค่ะ
คือเรา ปกติแล้วเวลาถ่ายละครเขาจะเซตแบบเซตเป็น prop เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
อืม
อันเนี้ยก
เหมือนจริงเลยทุกอย่าง
องนี้ ใช่คือแบบมันใหญ่มากครับมันใหญ่แล้วเหมือนกับประกวดไอเวทีประกวดนางงามจริงๆครับคือเขาทุ่มทุนสร้างมากแล้วก็
อืม
สงสัยแบบป้าแจ๋วนะก็อยากประกวดนางงามเองก็เลยแบบสร้างแบบทุ่มทุนสร้างมาขนาดนี้ผมว่า
อืม <laughs> หมายถึงว่าอยากที่จะประกวดนางงามเป็นหนึ่งในสี่นางงามสีสยาม
ใช่ใช่ ใช่เวลาเขาตอนที่ฉากเนี้ยครับเขาก็พยายามเหมือนกับ เดินให้เบลล่าดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยเดินให้แบบก็เดินรอบนึงเขาคงอยากเป็นนะสายเดินสายสะพายอะไรเงี้ยก็มีเขาก็มี
อื ม อืม เรียกว่าฉากนี้ทำมาเพื่อสนองความต้องการของผู้กำกับนั่นเอง
<laughs> ใช่ครับ
ก็เซตมาสวยงาม
ใช่ใช่ครับ
เหมือนจริงทุกอย่างเลย
เหมือนจริงแล้วก็ดู คือก็มีป้าแจ๋วเขาเอารูปเมื่อก่อนที่เป็นประกวดไอเวทีประกวดนางงามกับที่เขาทำขึ้นมา
ค่ะ
แบบดูแล้วก็แบบเหมือนกันเลยครับเหมือนกันจริงๆเลย
อืมเหมือนสมัยก่อนสมัยที่
ใช่ครับ
นางงามสีสยามทำแบบนั้นก็คือในเรื่องนี้ก็จะได้เห็นกันเอาพูดถึงผู้กำกับนิดหนึ่งป้าแจ๋วเป็นยังไงบ้างดู
ใช่ใช่ ใช่ครับ
character คล้ายๆว่าเป็นคนดุเหมือนกันดุเจมไหมหรือว่าสบายๆสอนแนะอะไรยังไงบ้างคะ
คือเห็นแวบแรกเนี่ยเขาเป็นคนที่พูดเสียงดังครับแล้วก็เป็นคนที่ดุคือตอนที่ผมเข้าไปแรกๆเนี่ยเขาก็ดุผมตลอดดุดุดุจน
ค่ะ ดุเรื่องอะไรส่วนใหญ่อะคะ
ในเรื่องของ acting นี่แหละครับเหมือนกับว่าเขาใส่ใจเราในเรื่องของ ในเรื่องของ การแสดงครับ
ค่ะ
เขาก็เลยดุเราแบบว่าต้องเป็นอย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้อะไรเงี้ยเขาก็สอนสอนเราเรื่อยๆจนพอสักพักหนึ่งผมก็รู้แล้วอ๋อนี่เขาแบบเสียงดังอย่างนี้เองอะไรเงี้ย
เสียงดังไปอย่างนั้น
ใช่ครับเราก็เลยแบบแกล้งเขากลับ
แกล้งกลับซะอย่างนั้นค่ะ
<laughs> ใช่ก็มีครับก็มีบ้าง
ไม่ได้เกรงกลัวอะไรใดๆทั้งสิ้น
ใช่คือตอนแรกเรากลัวมากเรากลัวมากจริงๆในตอนแรกๆแต่พอหลังๆเราก็เริ่มรู้สึกแบบสนิทกับเขามากขึ้นครับสนิทกับป้าแจ๋วใช่ป้าแจ๋วเขาเป็นคนที่น่ารักมากครับอย่างตอนที่อยู่ในกองอยู่อะไรเงี้ยครับไม่ว่าเขาจะสอนเราเรื่อง
อืม
acting แล้วเขาก็ยังสอนว่าเนี่ยเวลา ทำละครหรือว่าอะไรเนี่ยเขาจะให้ดูหลังมอนิเตอร์เขาจะแบบเล่าว่าเป็นยังไงแล้วก็จะมีเหมือนกันครับมุมน่ารักน่ารักของเขา
อืม แรกๆเครียดไหมเจมส์กับการเล่นละครเรื่องแรกแล้วแบบว่าเจอป้าแจ๋วซึ่งแบบว่าเขี้ยวหินเหมือนกัน แล้วก็เป็นแบบว่าห้าคุณชายซึ่งเป็นโปรเจกต์ยักษ์ของช่องสามด้วย
เครียดครับ ใช่ครับเครียดครับที่เราได้อยู่กองอยู่ในกองป้าแจ๋ว
อืม
อยู่ในกองป้าแจ๋วกับพี่แหม่ม
เครียดเพราะอยู่ในกองป้าแจ๋วนั่นเองไม่ได้ว่าเครียดเพราะเล่นเรื่องนี้เรื่องแรกไม่ใช่ค่ะ
ไม่ ไม่ครับ อยู่ในกองป้าแจ๋วด้วยแล้วก็อยู่ในของพี่แหม่มที่ดิมาด้วยแล้วก็
ค่ะ
เครียดเพราะว่า เราได้มีโอกาสมาเจอกับผู้กำกับทั้งห้าคนใช่ใช่ครับมีอยู่ห้ากองแบบห้าผู้
ด้วยใช่ พี่หนุ่มกิตพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์
ใช่ครับพี่หนุ่มใช่พี่หนุ่มกิตพี่คิงป้าแจ๋ว
พี่โน้ตสัต พี่คิงใช่
พี่ออฟแล้วก็พี่นกทัชชัยอย่างเงี้ยครับก็มีแบบ
ค่ะ
มีหลายคนครับแต่ว่าก็โชคดีที่เราได้มาอยู่ตรงนี้ครับ
ถือว่าคุ้มค่าไหมเจมส์กับการที่เล่นละครเรื่องแรกแต่ว่าต้องแบบเข้าฉากเข้ากองทั้งห้าเรื่อง
คุ้มค่ามากครับคือผมว่า ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเนี้ยผมว่าช่วงเวลาชีวิตตอนเนี้ยครับผมว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีครับอาชีพที่ดีมากเพราะว่าเป็นอะไรที่ผมได้เรียนรู้กับมันแล้วได้เรียนรู้กับคนในหลายๆในหลายหลายคนนี้ครับ
อืมอ่ะพูดถึงนางเอกของเรื่องบ้างเบลล่าเป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้วชีวิตจริงเนี่ยอายุมากกว่าเจมส์
มากกว่าครับมากกว่าแต่ว่าเขาไม่ให้เรียกเบลล่า
อืม
<laughs> เอ้ยเขาไม่ให้เรียกพี่
เขาไม่ให้เรียกพี่ เรียกเบลล่า
เรียกเบลล่าครับ
เหตุผลเพราะไม่อยากจะแก่นั่นเองเอาพูดถึงเบลล่านิดหนึ่งเมาส์นิดหนึ่งตอนนี้ไม่อยู่ในรายการของเราเต็มที่เลยเจมส์
<laughs> ไม่อยากจะเกิด ก็เป็นคนที่ค่อนข้างพูดถึงข้อดีก่อนเดี๋ยวค่อยมา
อ่ะข้อดีก่อนอ่ะโอเคดีมาก
ฮะแล้วจะเป็นคนที่น่ารักครับเบลล่าเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เวลาอยู่ด้วยแล้วเวลาเล่นละครด้วยแล้วพอเราทำไม่ได้หรือว่าใครทำไม่ได้เนี่ยเราจะ cheer up กันเอง
อืม อืม
คือแบบจะปลอบใจกันเองอะไรเงี้ยผมว่าก็เป็นอะไรที่น่ารักครับผมชอบครับตรงนี้
อืมหมายถึงว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันเป็นกำลังใจให้ด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ แต่ว่าพอ พูดถึงเรื่องเมาละ
อ่ะเรื่องเมาส์เรื่องเมาส์อ่ะไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะแต่เป็นเรื่องเมาส์
<laughs> เรื่องเมาละ เรื่องเมา
ค่ะ
ครับก็จะเป็น เหมือนกับเบลล่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยๆนิดนึงเวลาเราแบบเราแกล้งอะไรไปหรือว่าเราพูดอะไรกับเขาเนี่ยเขาก็จะแบบ เพิ่งมาคิดได้หรือว่าเพิ่งมาขำทีหลังก็มี
แม่ รับมุก
ใช่ใช่ครับไม่รับมุกแล้วก็เหมือนกับ แล้วก็ชอบแกล้งเขาตลอดเพราะว่าเขามันเหมือนกับ เอื่อยๆครับก็เลยชอบแกล้งเขาชอบแบบว่าชอบไปแหย่เขาชอบเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เธอเป็นคนเรื่อยๆอาจจะเรื่อยๆอาจจะพอเราไปแกล้งเราแหย่แล้วไม่รับมุกไม่ทันมุกเราเราก็เลยเซ็ง
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ใช่ข้อเสียของเขานะเจมส์แต่เราเป็นคนขี้แกล้งเขามากกว่าใช่แต่ว่าเป็นคนขี้แกล้งมาก
เอาเหรอ เอาเหรอครับ ครับ ใช่ก็มีครับเป็นคนที่ขี้แกล้งนิดนึงครับนิดนึง
ไม่นิดนะเท่าที่ฟังในรายการมานี่รู้สึกว่าจะแกล้งซะทุกคนเลย
เอาเหรอ ครับ
กล้าแกล้งป้าแจ๋วด้วย
ครับ
แกล้งแหย่อะไรป้าแจ๋วบ้าง
ก็มีครับ ตอนที่อย่างเขาเริ่มมีกับมีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับแบบแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มไปแหย่เขาในแบบในตามโซเชียลบ้างในตามอะไรบ้างเงี้ยครับแล้วก็เขาก็จะเขินก็จะอายอะไรอย่างเงี้ย
มีการเมาส์พุ่มกับนะคะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับแฟนอะไรยังไง
มาพุ่งกับ โอ้ย โอ้เมาส์หนักเมาส์หนักเลย
<laughs> ก็มีบ้าง
ก็มีบ้างก็มีบ้างครับ
ก็เย้าแหย่กันไปเอาพูดถึงนักแสดงรุ่นพี่บ้างอ่ะอย่างพี่ตุ๊กดวงตาเห็นไหมรุ่นใหญ่เลยเป็นยังไงบ้าง
แม่ตุกแม่ตุก ผมว่าตั้งมีสองย่านะครับก็มีย่าเอียดกับย่าอ่อน
คุณย่าเอียด ค่ะ
ก็จะมีแม่ตุ๊กกับแม่แมว
ใช่
ผมว่า เป็นเหมือนกับครูคนหนึ่งเลยครับ
อืม
คือตอนที่ผมเข้าฉากแล้วเขาก็จะมาสอนวิธีการออกเสียงวิธีการพูดคือสอนทุกอย่างนะครับ แล้วก็ชอบเอาขนมมาล่อเราแล้วก็กินอะไรอย่างเงี้ย ใช่เป็นคนที่น่ารักน่ารักใช่ใช่ครับ
เราก็ชอบตรงนั้นนั่นแหละก็คือเอาขนมมาล่อเราเราก็แบบว่าไปเนียนกินกับเขา
<laughs> ใช่ครับ
ชอบตรงนี้
ใช่
ก็คือเราก็ได้มีวิธีการทำงานในวงการบันเทิง
ที่
เรียนรู้จากรุ่นพี่ๆ
ใช่ครับแล้วก็เก็บเกี่ยวว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะให้คือเขาหวังดีกับเราทุกคนนะครับเขาก็เลยให้เรามาให้เรามาแล้วก็เก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุดครับ
ย้อนถามกลับไปถึงทั้งหมด5คุณชายให้รวมถึงตัวเองด้วยนะ
ครับ
ใครมีแววเจ้าชู้ที่สุดเจมส์
ใครมีแววเจ้าชู้ที่สุดนะครับในห้าคน ผมว่า มันไปคนละแนวมากกว่าครับไปคนละแนวคนละแนว
ยังไง
ก็จะมีเหมือนกับก็จะมีบางคนที่หยอดบ้างหรือว่ามีแบบว่าเล่นตลกบ้างแล้วก็แบบกลบเกลื่อนตลกกลบเกลื่อนแล้วก็มีครับในหลายๆคนก็ ผมว่าก็เรื่อยๆครับเรื่อย
ไม่มีใครโดดเด่น
ๆไม่มีใครโดดเด่นไม่มีใครโดดเด่นครับ
อาจจะแอบซ่อนอยู่
ใช่ใช่หรือว่าแอบซ่อนอยู่หรือผมไม่รู้หรือเปล่า
หรือเปล่า อะไรประมาณนั้นแล้วมีใครที่รู้สึกว่าแสบซ่าที่สุดทะเลนเฮี้ยวซ่ากัน
<laughs> ใช่ อ่า โห คุณยาก
พูดยากทำไมอะพูดได้หรือว่าเป็นตัวเจมเองหรือว่า
ก็น่าจะเป็น
เป็นผม นั่นเอง
<laughs> อ่าครับ
ครับก็คือคิดว่าเป็นตัวเราไม่อยากจะไปมังคนอื่นเขาเนอะ
ใช่ใช่ครับก็เป็น ก็ชอบแกล้งคนอื่นมากกว่าครับฮาไปสนุกสนุก
ก็จะทะเลน
ใช่ใช่ครับ
หยอกล้อคนอื่นเขาไปตามภาษา
ครับ
เวลาพอเข้าฉากหวานๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกับนางเอกเรามีเขินมีอายหรือว่ามีรู้สึกยังไงบ้างหรือว่าเนียนชีวิตจริงก็หวานอย่างนี้หรือว่า
ไม่ครับคือ ชีวิตจริงก็ไม่ได้หวานขนาดนี้เพราะว่าในบทละครที่ในตอนคุณชายพุฒิภัทรนะครับหลังๆมาเนี่ยเริ่มจะมีบทละครที่หวานหวานแบบหวานเลยอ่ะ
หวานเวอร์ด้วย
ใช่หวานเว่อร์ๆเลย
หวานเยอะ
หวานแบบหวานเยิ้มเลยก็แบบมีคำพูดคำจาที่แบบสละสลวยเหมือนในสมัยก่อนแล้วก็มาพูดกันแล้วพอพูดเองเนี่ยก็เขินเอง
ขึ้นเอง
ใช่ครับคือเขินแล้วเขาก็เขินด้วย
มีคำบางคำที่ไม่คุ้นปากเหมือนกันใช่ไหมเจมส์ในเรื่อง
ใช่ครับใช่ก็มีหลายๆคำที่ใช้ในเมื่อก่อนนะครับอย่าง
อืม
แบบผู้หญิงเปิร์สการ์ดอย่างเงี้ยครับ
เปิร์สการ์ด
ใช่ ใช่แล้วเหมือนกับคำที่เหมือนกับสมัยก่อนที่เขาใช้กันเนี่ยเดี๋ยวโดนแบบหม่อมย่าเอ็ดเอาอะไรอย่างเงี้ยก็มีคำในสมัยก่อน
อืม ก็ไม่ค่อยคุ้นปากสักเท่าไหร่
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็แต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ใช่
มีคำไหนที่รู้สึกว่าพูดยากมากที่สุดไหมเจมส์
ผมว่าพูดยากมากที่สุดนะครับ ทุกคำ
ทุกคำเลย
ใช่คือด้วยความที่มันเป็นสมัยก่อนแล้วคำมันเขาจะคือสละสลวยแบบเป็นคำที่เรียงต่อกันแบบให้ทำให้แบบมันสวยขึ้นนะครับก็เลยพูดยาก
ที่บอกว่ามีบางฉากบางตอนที่แบบพอเข้าฉากกุ๊กกิ๊กเราจะเขินเองเขินเลย
เขินเลยเขินเลย
ไม่สามารถไปต่อได้ต้องเทคหรือว่าไงคะ
คือ ไม่ครับคือมันเขินในฉากอยู่แล้วครับ
อ๋อเขินในฉาก
มันเป็นก็พอ
เนียนไปเลยรู้สึก
ก็เนียนเนียนไปเลยคือรู้สึกเขินจริง
เขินจริง แล้วถ้าเกิดว่าในชีวิตจริงต้องมีอะไรแบบนี้เราจะเขินไหมเจมส์
ๆก็ไม่รู้ว่าจะเขินขนาดนี้หรือเปล่านะจริงๆแล้วครับ
อาจจะไม่ว่าอยู่แบบหน้ากล้องหน้าไฟคนเยอะแยะมากมายก็เลยเขิน
ใช่ ใช่แต่ว่าด้วยความที่อยู่กันสองคนแล้วก็เราก็ส่งกันได้เบลล่าก็เป็นคนที่ส่งเราได้ด้วยใช่
ในฉากเห็นแบบว่าหลายๆฉากมีแบบเต้นรำ ด้วยอาจต้องไปฝึกซ้อมหรือว่ามีพื้นฐาน
ครับ
ในการเต้นรำมาก่อนหรือเปล่าคะ
ก็ เต้นรำก็มีพื้นฐานมาบ้างครับด้วยความที่ต้องเล่าถึงเมื่อก่อนก่อนอายุประมาณสัก11ขวบประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อด้วยความที่เขาอายุเยอะแล้วเขาเหมือนกับเมื่อก่อนเขาเข้าสังคมแล้วก็เขาต้องมีลีลาแบบงานปาร์ตี้งานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
พ่อก็เลยอยากให้เขาพ่อก็เลยคิดว่าลูกต้องแบบว่าไปงานปาร์ตี้แล้วต้องเต้นรำ
อื
ก็เลยส่งลูกไปเรียน
ม ข้อดีเห็นไหมคุณพ่อได้ปูพื้นฐานมาตั้งแต่เรายังเล็กๆอายุ 11
<laughs> ใช่ใช่ครับ ใช่คือตอนนั้นก็ประมาณสักป .5 ป .6 อะครับป .6 ประมาณเนี้ยก็เลยเราก็ถามพ่อว่าลีลามันคืออะไรเราก็เลยได้ไปเรียนก็เลยแบบก็เรียนตามพ่อไปพ่องัดไปเรียนก็เออไปเรียนก็ได้ครับอะไรเงี้ยใช่ก็เป็นเด็ก
อืม ค่ะ แสดงคุณพ่อได้มองการไกลมากคุณลูกได้เอามาใช้จริงในชีวิตจริงกับละครเรื่องแรก
ๆใช่ครับ ก็เลยได้บังเอิญมาใช้จริงๆก็เลยไม่ได้ถือว่ายากมากก็มารื้อฟื้นกันนิดหน่อยแล้วก็ได้ครับ
อืม อืม ถือว่าสบายๆไม่ได้ยุ่งยากมากเอาละค่ะท่านผู้ชมเวลาของเราในช่วงแรกหมดลงแล้วนะคะแต่ช่วงต่อไปเรายังเจอกับเจมส์
สบาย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 ครับ
จิรายุหรือคุณชายพัฒน์สักครู่เดียวค่ะ